ฟลุคเกริกพลเฉลยสถานะล่าสุด อชิ-มิย่าสุดสะเทือนใจนาทีคุย จากกรณีอชิ อชิรวัตรและมิย่าทองเจือ ถูกจับตาความสัมพันธ์หลังมีข่าวลือว่าทั้งสองได้เลิกรากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางกระแสบ้านฝ่ายหญิงไม่ปลื้มฝ่ายชาย ในจากนี้ยังมีกระแสน้องอชิเคยทักแชทไปหาหน้ากากผักขมปี และแอบจีบมา 3 ปีแล้ว เขาเลิกกันตั้งแต่วันเกิดนู่น เหตุเกิดเพราะพ่อฝ่ายหญิงด่ากราดผู้ชาย จนฝ่ายชายไปเล่าให้แม่ฟัง เลยเกิดเป็นเรื่องใหญ่ทะเลาะกันแรงมาก ล่าสุดฟลุคเกริกพลและนาตาลีเจียรวนนท์ได้ออกมาเคลียร์ข่าวนี้ผ่านรายการแฉ โดยได้เผยว่าอชิ-มิย่าลดความสัมพันธ์จากแฟนกันเป็นเพื่อนกัน ซึ่งตนก็มองว่าดีแล้ว เรื่องมีปัญหากันระหว่างสองครอบครัว เท่าที่รู้ไม่ได้ทะเลาะกันแน่นอน ส่วนประเด็นข่าวที่เอี่ยวกับน้องแอลลี่นั้นไม่เป็นความจริง อชิไม่ได้เจ้าชู้เลย ส่วนภาพที่อชิหน้าแดงคล้ายร้องไห้ ก็คืออชิเสียใจมาก วันนั้นงานที่ทุกคนเห็นตนเป็นคนจัดให้ อชิได้ขอร้องให้พ่อปิดโอมากาเสะให้ ซึ่งอชิกินไปร้องไป ทุกๆชั่วโมงก็มีจังหวะที่เขาร้องไห้ เขาทุ่มเทมาก เขาอินมาก ตั้งใจทำดีทุกอย่างให้แฟน แต่พอวันหนึ่งที่มันต้องจบเขาเองก็เสียใจ